สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องขุมทรัพย์ในไร่องุ่น นานมาแล้วที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพ่อผู้ที่ขยันขันแข็งทำงานเป็นอย่างมากอยู่ผู้หนึ่ง เขาอาศัยอยู่กับลูกชายที่แสนจะขี้เกียจเป็นอย่างมากของเขา ผู้เป็นพ่อจะตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วก็จะลงมือทำไร่องุ่น เพื่อนำมาทำเหล้าไวน์จนถึงเวลาค่ำมืดอยู่เป็นประจำ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามลูกชายคนโตสุดของเขา ชอบที่จะกินอย่างเดียวเพราะว่าเป็นคนที่ตะกะ ลูกชายคนที่สองก็เป็นคนที่ขี้เกียจมากๆ วันๆจะเอาแต่นอนไม่คิดจะช่วยทำอะไรเลยสักอย่าง ส่วนลูกชายคนที่สามก็เป็นคนที่ชอบที่จะเที่ยวเล่นเป็นอย่างมาก ลูกชายคนที่สี่ก็เช่นกัน เขาเนี่ยเป็นพวกชอบแอบดื่มเหล้าไวน์ที่พ่อของเขาผลิตขึ้นนั้นอยู่เป็นประจำ ผู้เป็นพ่อต้องได้รับแต่ความเสียใจเป็นอันมาก
ทำไมพวกเจ้าถึงได้ขี้เกียจไม่ชอบทำงานกันอย่างนี้เล่า ตอนนี้ที่ไร่องุ่นของพวกเรานั้น กำลังเหี่ยวเฉาและโรยรา แม้แต่ผลองุ่นสักผลเล็กๆ ก็ไม่มีออกมาให้เห็นอยู่เช่นนี้แล้ว ทำไมพวกเจ้าจึงได้นิ่งดูดาย เปลี่ยนหัวใจหันกลับมา ทำงานกันอย่างนี้สิ
แต่ว่าไม่ว่าพ่อของพวกเขาจะพูดตักเตือนขอร้อง ดุด่าว่าอย่างไร พวกเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลง แล้ววันหนึ่งในที่สุด ผู้เป็นพ่อซึ่งแก่ชราลงมากแล้วของพวกเขานั้นก็เกิดล้มป่วยลง เจ็บคราวนี้แกรู้ตัวว่า กำลังใกล้จะตายเต็มทีแน่แล้ว และก่อนที่แกใกล้จะหมดลมหายใจแกก็ยังเป็นห่วงลูกๆจอมขี้เกียจของแกทั้งหมด และได้เรียกเข้ามาสั่งเสีย ที่ข้างเตียงนอนว่า
<coughs> พ่อคงอยู่ต่อไปได้อีกไม่นาน เพราะฉะนั้น พ่อจะบอกสิ่งสำคัญที่สุดเกี่ยวกับ ที่ซ่อนสมบัติมหาศาลให้กับพวกเจ้า
สมบัติอะไรของพ่อ ลูกชายทั้งสี่ทั้งตกใจและก็แปลกใจจึงได้ถามซ้ำอีกครั้งว่า พ่อครับ บ้านเรามีสมบัติซ่อนไว้ด้วยเหรอพ่อ
<coughs> ใช่แล้ว มันเป็นสมบัติของพวกเจ้า พ่อได้แอบซ่อนเพชร <coughs> ทองและเงินเอาไว้ในไร่องุ่น แต่ตอนนี้พ่อช่างทุกข์ทรมานเหลือเกิน
พ่อ พ่ออย่าเพิ่งตายสิพ่อ ไหนกรุณารีบบอกพวกเราด้วย ว่าพ่อซ่อนสมบัติ ไว้จุดไหนของไร่องุ่นล่ะพ่อ แต่พ่อ ได้หมดกำลังใจลงเสียแล้ว และก็ได้ขาดใจตายไปเสียแต่ตอนนั้น พ่อโซ พ่อจะเพิ่งจากพวกเราไปเลย พ่อได้ตายลงไปเสียแล้วโดยที่ไม่ทันบอกพวกเราเลย ถึงที่ซ่อนสมบัติด้วย แต่มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยอะไรไม่ได้นะ ตอนนั้นพวกเราอ่ะต้องไปที่ไร่องุ่นแล้วขุดพลิกแผ่นดินหาเอาเอง เมื่องานศพพ่อผ่านไปได้ด้วยดี ลูกชายทั้งสี่ก็ลงมือตั้งหน้าตั้งตาขุดไร่ องุ่น เพื่อหาสมบัติที่พ่อได้บอกไว้ก่อนตายในทุกๆวัน โอ้ย วันนี้ก็ไม่พบอีกแล้ว ทั้งสี่ตั้งหน้าตั้งตาขุด และขุดอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อหาสมบัติจนเกือบทั่วทุกหนทุกแห่งที่มีในไร่องุ่นนั้นเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไปผืนแผ่นดินและไร่องุ่นที่พวกเขาตั้งหน้าตั้งตาขุดเพื่อหาสมบัตินั้น ก็เปรียบเสมือนกับได้โดนขุดไถและพรวนดินเป็นอย่างดี ดังนั้นต้นองุ่นที่มีอยู่มากมายในไร่องุ่นก็บันดาลให้ออกผลออกดอกให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก ลูกชายทั้งสี่จึงหันมาผลิตเหล้าไวน์ขายตามพ่อของเขา และได้กลับกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยขึ้นมาภายหลัง และพวกเขาก็เพิ่งจะมารู้ดีเอาตอนนี้แล้วแหละว่า สมบัติที่พ่อพูดถึงอ่ะมันไม่ได้หมายถึงสมบัติที่มีจริงๆหรอกนะ หากแต่มันหมายถึงความสามัคคีความขยันเอาหยาดเหงื่อแรงงานเข้าแลกในผืนแผ่นดินที่พ่อของพวกเราได้เหลือทิ้งไว้ให้ เป็นสมบัติที่ทำให้มีกินมีใช้ไม่มีวันหมดมากกว่านั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างดีแล้วล่ะก็สิ่งที่จะได้มาก็คือความสุขและความสมหวังนั่นเอง
Wow.